วันนี้แม้กระทั่งทองคำ
อ๋อ
อยู่ไม่ได้แล้วแม่
ยัดไส้เฉย
มันจะมีทองโคลนนิ่งซึ่งทองโคลนนิ่งเนี่ยน้ำหนักมันยังไม่ได้เ
ปลอมทุกอย่าง
อา
ขาว่าไงไอ้โคลนนิ่งทองมันมีไหม
ค่ะ
มันมีถ้าสมมติมันมีจริงๆ
อืม มอง
อืม
แล้วทุกวันนี้
ด้วยตาอาจจะเหมือนแต่จับแล้วแบบ
มองด้วยตาอาจจะเหมือน มันน้ำหนักไม่ได้
ไม่ได้
อืม
แต่วันนี้กลโกงใหม่ ปลอมทองคำฮะ
อืม
อืม
ทองคำเนี่ยทุกวันนี้เขานิยมซื้อทองคำเป็นแท่งๆกันใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ๆ
ใช่ไหมห้าบาทสิบบาทเดี๋ยวนี้ก็มันจะซื้อเป็นแท่งแบบนี้คนเนื่องจาก
จะได้เก็บเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ยไหม
มันเก็บคนมันไม่
อืม
อืม
ได้ใส่ทองเป็นเส้นๆแล้วอะ
ค่ะ
โอ้ไม่กล้าใส่เลยกลัว
ถูกเขาก็เลยจะซื้อทองเนี่ยเก็บกัน
อืม
วันนี้ราคาทองน้องจ้าพี่ขอดูราคาหน่อยราคา
อา
เท่าไรแล้วเนี่ยสามหมื่น
ทองวันนี้เท่าไหร่แล้ว
เท่าไรแล้วคะ?
ราคาทองวันนี้ อุ๊ย
มันสามหมื่นเท่าไหร่แล้ว
สามหมื่นสี่แม่วันเนี้ย
สี่ใช่ไหม?
คือวันนี้คุณสุเมธประสงค์พงษ์ชัยผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีแล้วก็เครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนเนี่ยนะฮะ
สามสามสี่ร้อย ค่ะ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย
ก็ลงมาหน่อย
อืมทองคำแท่ง
เพราะตอนแรกเขาคิดว่ามันจะถึงสามหมื่นห้า
แต่ถ้าเป็นทองรูปพรรณ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะคะ
ก็เกือบสามหมื่นสี่
ใช่
นะฮะ วันนี้ก็เปิดเผยว่าได้รับรายงานว่าพบกลโกงใหม่
อืม
ในการขายทองคำปลอม
อืม
มิจฉาชีพเนี่ยนะจ๊ะเขาจะมีวิธีการใช้นำผงโลหะทังสเตนนะฮะซึ่งมีน้ำหนักใกล้เคียงกับทองคำเอามาผสม
อืม
น้ำของข้าว
ในก้อนโลหะทองคำแล้วก็หลอมเอาคือใช้ทองคำจริงๆอะแหละ
ค่ะ
คืออาจจะเบาหน่อยแล้วก็หลอมให้มันเป็นทองคำ
อืม
อืม
รวมถึงทำเป็นตัวเรือนมันก็มี
โอ้โฮ เป็นทองคำพันผสม
พันผสม
อืม
อ้อ
นะครับซึ่งนิยมเนี่ยจริงๆแล้วการทำเนี่ยเป็นนิยมทำเป็นลักษณะรูปแบบรูปพรรณเก่าเก็บพวกทองเก่าเก็บอะทำให้ผู้รับซื้อเนี่ยไม่สามารถแยกได้ด้วยตัวเปล่านะฮะการตรวจสอบว่าเป็นทองคำแท้หรือทองคำปลอมเนี่ยก็ต้องทำยังไงรู้ไหมทุกวันนี้
ทำไงคะ?
จะต้องไปแยกลูก ไปแยกไปแยกธาตุเคมี
ฮะ โอ้ ยิ่งใหญ่ไปเลย
<coughs> เผาเอามาหลอมเหรอ?
ซึ่งเอาจริงทุกวันนี้ ของทองอ่ะเขาก็แค่พ่นไฟเอา
ค่ะ
เมื่อ
อ่า
ถูกต้องไหม
ก่อนหนูเห็นในละครคือกัดเอา
ใช่
ใช่กัดเอาแล้วก็เดี๋ยวหลัง
แล้วชั่งน้ำหนัก
หลังๆช่างหนักแล้วก็มีอยู่แม่บอกเอาพ่น
อืม
<laughs> ลงไฟ
ไฟ
ใช่ เขาต้องลง
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ต้องมีสารเคมีที่
หยด
แบบหยดลงไปแล้วมันจะไม่ทำปฏิกิริยามันจะมีแบบเนี้ย
อืม
เขาบอกทุกวันนี้เอาง่ายๆคุณจะรับซื้อทองเนี่ยคุณก็ต้องไปดูต้องตัดเนื้อทองออกมานะครับแล้วก็ไปแยกธาตุเคมีอ่ะเขาใช้คำว่านั้น
อืม
หรือการตัดก้อนทองคำเพื่อดูความเป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้โฮ
นึกออกปะถ้าสมมติว่ามีสเตนอยู่ว่ามันจะเป็นชั้นๆ
อา อา
อืม
มันจะเป็นชั้นซึ่งหากทองแท้เนี่ยเมื่อตัดออกทองออกมาเนื้อทองมาจะเห็นว่าผิวที่ตัดนั้นมีความเป็นเนื้อเดียวกันอยู่สำหรับการปลอมทองคำเนี่ยเริ่มปรับเปลี่ยนรูปแบบมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเพื่อให้ยากต่อการตรวจสอบปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับทองมันจะสามหมื่นสี่ไปแล้ว
ใช่
เรามีความหวังว่าจะถึงสามหมื่นห้าด้วยซ้ำไปวันนี้มิจฉาชีพเอง เขาก็ไม่อยู่เฉยหรอกฮะ
ค่ะ
มิจฉาชีพก็หาหาผลประโยชน์โดยเฉพาะยังไงรู้ไหม คนที่ซื้อทองตามออนไลน์อ่ะ
อา
คุณดูนะฮะขนาดร้านทองยังโดน แล้วเราซื้อออนไลน์หรือเตือนปู่เฒ่าปู่แก่คุณปู่คุณย่าบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนเอาทองมาขายเนี่ยเพราะเมื่อก่อนเราแค่
อืม
อืม
วัดไงเอาแค่มาชั่งน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
มันมีน้ำหนักหรือเปล่า
อืม
เออ
วันนี้มันมีน้ำหนักนะฮะเตือนกันด้วย
อืม
ซึ่งวันนี้ มิจฉาชีพเองเขาก็หาผลประโยชน์เพิ่มมากขึ้นซึ่งมีร้านทอง และโรงรับจำนำ
ค่ะ
ถูกหลอกขายทองคำปลอมเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งนะฮะ
คือมันพีกตรงที่ว่า ร้านไม่ได้เป็นคนหลอก ร้านถูกหลอกมาอีกทีหนึ่ง
ร้านทองอ่ะถูกหลอก
เออ
โรงรับจำนำถูกหลอก
อืม
ใครจะไปรู้อะเนาะ
เพราะฉะนั้นวันนี้การซื้อขายทองคำเนี่ยต้องการซื้อขายทองคำเพื่อลงทุน จี ไอ ที เนี่ยขอแนะนำให้เลือกซื้อจากร้านเขาที่เขามีใบรับรองคุณภาพก่อน
อืม อา
ทองเนี่ย
ๆ
ขอให้ซื้อจากใบรับรองคุณภาพหน่วยงานที่เชื่อถือได้เพื่อให้มั่นใจว่าสินค้าที่ซื้อไปอ่ะมีคุณภาพและมาตรฐานนะฮะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเลยเนาะ
ฮะ
ใช่
ใช่ไง
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเลยอะ
ไม่แล้วคนที่ถูกหลอกพี่บอกแล้วไงไม่ใช่คนทั่วไปอย่างเรา
เออ
อืม
แล้วนับภาษาอะไรกับคนทั่วไปอย่างเราล่ะเพราะคนที่ถูกหลอกคือโรงรับจำนำ
จริง ผู้เชี่ยวชาญ <chuckles>
คนที่ถูกหลอกคือร้านทอง
อืม
เขาก็เลยบอกว่าวันนี้เราไม่สามารถแยกแยกแยกที่เขาบอกได้แยกธาตุใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แยกธาตุทางเคมีอ่ะ
ใช่มัน
อืม
ต้องไปหาเข้าเครื่องก็สกงสแกนต่อไป
ต้อง
อืม
ที่ไหน
อืม
ไอการพ่นไฟอย่างเดียวมันดูไม่ออกละ
อืม
เพราะมันจะต้องตัดก้อนเนื้อทองออกมาดูว่าเฮ้ย
ข้างในมันใส่อะไร
ทองจริงหรือเปล่า
มันก็นี่เปล่าแม่อย่างอีพวกมิจฉาชีพมันก็ถือว่าคุ้มเพราะเดี๋ยวนี้ทองมันแพงไง
แล้วตอนเนี้ยแล้วที่ข่าวนี้ทำไมถึงต้องเล่าฮะ
ใช่
เพราะคนที่ถูกถูกหลอกไม่ใช่ประชาชนนะ
อืม
แล้วเรายังไม่รู้ว่าประชาชนทั่วไปที่ซื้อทองอะลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบ พี่เห็นเต็ม
เออ
ใช่
พี่เจอคำถามคำถามทองมันลดได้จริงๆเหรอวะ
อืมมันเป็นทองผสมอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ เออเพราะมันราคากลางด้วยเนาะ
ราคาทองอะ
มันมีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาอะ
ราคาทองอะมันลดได้จริงๆเหรอ
เออ
อืม
เออ
มีที่ไหนก็ลดแต่เห็นตาอะ เฟซบุ๊ก เต็มเลยไหมล่ะ
โต
ทองเต็มเลยลดราคาเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเป็นกลลวงอีกกลหนึ่งที่เราจะต้องมาเล่าสู่กันฟัง
อืม ค่ะ
อืม
นะฮะแม้กระทั่งโรงรับจำนำเองเนี่ยที่ว่าเชี่ยวชาญสุดๆตรวจสอบสุดๆยังแบบว่าโดนหลอกเลยร้านทองที่บางคนส่วนใหญ่ร้านทองเนี่ยจะเป็นธุรกิจตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าถูกต้องไหม
อาใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เขาบอกเขายังยอมแพ้เลย
เหรอคะ
<coughs>
ไม่ไหวใช่ไหม?
แหมเธอโดนหลอกไปสิบบาทก็สามแสนแล้วนะ
ก็จริง เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาบอกว่า อย่างใน TikTok Live มีขายทองกันเยอะมาก
ก็ใช่ไง
บอกหลุดจำนำเส้นละ ห้าร้อย บ้าง เก้าร้อย บ้าง มันก็ถูกไปอะ
เพราะฉะนั้นคุณตั้งใจดีนะฮะ วันนี้ โรงรับจำนำยังโดนหลอกได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับคนที่แบบว่า
อืม
ใช่
ดมยาดมเลยใช่ไหมคะ
ถูกแล้วนับภาษาอะไรกับคน
อืม
ก็นี่อีกแม่
ตาสีตาสาอย่างพวกเราล่ะ
ที่วันนี้ที่อ่านข่าวเมื่อกี้ที่เจอที่บอกว่าโบรกเกอร์ประกันที่จะขาย ข้อมูลลูกค้าสิบห้าล้านรายชื่อเนี่ยแม่
อืม
โอ๊ย ตาย ๆ
แล้ววันพรุ่งนี้คงโทรพวกมิจฉาชีพคงโทรหาแม่เยอะเพราะข้อมูลแม่แน่นอนในประกันอ่ะ
<chuckles> ที่รั่วไหลไป
โอ้ประกันฉัน ฉันทำเยอะมากเลยเธอ
อืม
เออ ที่เอาไปขายแม่ตั้งหลายบาท
ฉันกลัวฉันป่วย
แต่ไม่ป่วยเลยนะคะ
ไม่แน่หรอก
แข็งแรงสุด
ฉันไปดูหมอมาหมอบอกจะป่วยอีกเนี่ยหมอหมอรักโทรมาบอกคุณห้ามหน่อยนะทำไมคุณระวังจะป่วยอีกนะวะ
ไม่แต่จริงเหรอ?
เอาอีกแล้วเห
หมอรัก
จะไม่นอยยังไง
รอ
หมอรักทักอย่างอื่นจะไม่หมอรักมารายการหนูเลยดีกว่ามามามานั่งจริง
เออ ๆ ๆ